เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูไข่ห่านที่เช็ดเอง ขออยากเช็ดเล่น อ๋อ โอ้ เสียงแปดหลอด โอ้ เพื่อบางไงเลยครับผม ไข่ห่านไข่ห่านใครยังไม่เคยเห็นไข่ห่าน เรามีไข่ห่านจำหน่ายนะครับ เงินบางไงเลยครับพี่น้อง เต็มฝ่ามือ นี่ครับไข่ห่าน อันนี้ก็เรียกห่านจีนนะครับห่านจีน อ่ามีขาวมีเทานะครับผม ห่านจีน มาเก็บกระยานไปพร้อมเลยพี่น้อง ทั้งแก่มันตอดกับพร้อมกัน